สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนะคะ แล้วก็กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านั่นเองค่ะ ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพื่อเราต้องการให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมขัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเตรียมความพร้อมนะคะในด้านยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน โดยประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ชุดตรวจของเราก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ